โมเมนต์น่ารัก นัท มีเรีย โผล่คอมเมนต์ หลังเห็นอั้ม อธิชาติ กอดแอฟ ทักษอร เรียกได้ว่าตั้งแต่แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ นั้นได้กลับมาโสดอีกครั้ง หลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ และต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ ต้องบอกเลยว่า แอฟ ทักษอรเนื้อหอมสุดๆ มีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบ แถมงานก็ยังเข้ามาอีกเพียบ และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านแอฟ ทักษอร ได้ควงคู่จิ้นในตำนานอย่างอั้ม อธิชาติมาพูดคุยในรายการแฉถึงมิตรภาพ ตั้งแต่เล่นละครเรื่องจำเลยรักด้วยกันเมื่อ 15 ปีที่แล้ว จนปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังสนิทสนมกันมากๆ ล่าสุดทางด้านอั้ม อธิชาติได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ ขณะได้เจอแอฟ ทักษอร หลังได้ไปออกรายการด้วยกัน ด้วยความสนิทเลยได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของอั้ม อธิชาติกอดแอฟ ทักษอร โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่า ทางด้านนัท มีเรีย ภรรยาของอั้ม อธิชาติ เข้ามาคอมเมนต์อย่างน่ารักเอาไว้ว่า น่ารักที่สุดเลยค่ะ PS เอ็นดูพี่อั้มรัดคอน้องอ่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ